The world
บัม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 
ยังวอยืนทรงเพลง
ชีวิตของเราดีสบายๆ อาหารที่เรานิยมทานก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปซะส่วนใหญ่
ต้องระวังเลยนะ ดูไม่ดีเนี่ยมันอันตรายต่อร่างกายเรา
ต้องดูฉลากโภชนาการเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพ เพราะว่า
อ๋อ
จะบอกชนิดปริมาณสารอาหารพลังงานต่างๆเราควรจะทราบอย่างบ้านของเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วเรื่องไขมันเรื่องน้ำตาลเป็นสารอาหารที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆได้เบาหวานพวกความดันต่างๆถ้าเกิดว่าเราอ่านฉลากโภชนาการเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงสารอาหารที่เราไม่ต้องการได้
แล้วเรามีวิธีอ่านฉลากยังไงอะ
อย่างนม1กล่องนี่เขาบอกว่ามีปริมาณ 1,000 มิลลิลิตรถ้าเกิดว่าเราเทลงไป1แก้วก็จะมีปริมาณ200 มิลลิลิตรถ้าเกิดว่ากิน1แก้วนะจะได้ไขมัน6กรัมคิดเป็น 9% ของไขมันที่เราไม่ควรจะกินเกินใน1วันเราอ่านฉลากโภชนาการปุ๊บเรารู้เลยควรจะดื่มนมในปริมาณเท่าไหร่
มีประโยชน์จริงๆเนอะฉลากโภชนาการเนี่ย
ใช่